อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะแห่งการแบ่งปันนะคะในห้วงของเดือนรอมฎอนค่ะ ที่บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ทีมงานกลุ่มผู้ค้าส่งผลไม้ส่งออกนำโดยนายอามีน บูงอสตูล หรือบังมีนค่ะ ผู้ค้าส่งผลไม้เบตง นายณรงค์ชัยบุญส่งเสริม หรือเฮียตั๊กและนางปริชาติบุญส่งเสริม หรือเจ๊ดวงค่ะ ผู้ค้าส่งผลไม้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และทีมงานกลุ่มผู้ค้าส่งผลไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกันนำแตงโมจำนวนกว่า สี่ ตันค่ะ มาแจกจ่ายฟรีให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ซึ่งเป็นความปรารถนาดีของกลุ่มผู้ค้าส่งผลไม้ในพื้นที่เบตง และเพื่อนร่วมอาชีพค้าส่งผลไม้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ตั้งใจค่ะว่า หากมีกำไรจากการค้าขายผลไม้ จะนำแตงโมจากในสวนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มาร่วมทำบุญแบ่งปันในช่วงของเดือนรอมฎอน สนับสนุนในการปฏิบัติศาสนกิจอันดีงามในช่วงการละศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิม รวมทั้งแจกจ่ายให้พี่น้องชาวไทยพุทธได้รับประทานด้วย โดยบรรยากาศก่อนการแจกแตงโมนะคะ เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาต่อแถวนะคะ เข้าคิวยาวเลยค่ะ รอรับแตงโม ทีมงานก็ได้แจกแตงโมให้กับพี่น้องนะคะ คนละ หนึ่ง ลูกเพื่อให้ทุกคนค่ะที่มาต่อคิวได้รับแตงโมกันทุกคนค่ะ ด้านชาวบ้านที่รับแตงโมนะคะ ต่างขอบคุณทีมงานทุกคนที่ใจบุญนำแตงโมมาแจกให้ให้ในครั้งนี้ ก็ขอให้การงานค้าขายร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอยากให้กลับมาแจกแตงโมอีกด้วยค่ะ